คุณผู้ชมครับนี่เรากำลังเข้ามาถึงหลวงพ่อโตนะครับหลวงพ่อโตเนี่ยเป็นปางป่าเลไลถูกไหมครับคุณโกย
ใช่ครับผม
ตอนนี้การมากราบหลวงพ่อโตเป็นอย่างไรครับเรนนี่เราจะได้บารมีอะไรของท่านครับ
ได้ความสงบค่ะที่นี่นั่งสมาธิได้ดีมากนะคะแล้วก็ได้เสริมสิริมงคลให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัวด้วยรวมไปถึงบริวารด้วยนะคะหลวงพ่อโตท่านนะคะมีฤทธิ์มีพลังมากพอสมควรเลยค่ะ
เมื่อสักครู่เนี่ยพี่ขึ้นไปข้างบนเรน
ค่ะ
ซึ่งทางวัดอนุญาตนะครับคุณผู้ชมเราขึ้นไปเนี่ยเราตรวจจับได้เยอะมาก
อ๋อ
พี่เชื่อว่าเป็นเทวดา
ปกติค่ะเวลาที่พระองค์ใหญ่การจะสร้างพระองค์ใหญ่ไม่ใช่เรื่องง่ายต้องได้รับการอนุญาตจากเทวดาก่อน
อืม
และก็องค์พระอินทร์และพระพรหมด้วยดังนั้นการสร้างพระองค์ใหญ่ๆแต่ละองค์เนี่ยไม่ใช่ว่าใครก็สร้างได้แล้วสำเร็จหลายๆที่สร้างแล้ว อาจจะเกิดเรื่องของอาเพศภัยอยู่เสมอๆถ้าบวงสรวงไม่ถูกต้องและขอไม่ถูกต้องค่ะ